ถ้าความหลงใหลทุ่มเท สามารถทำให้คนธรรมดาไปได้ไกลเกินฝัน สุนทรภู่คือหนึ่งในต้นแบบนั้น และยังเป็นได้มากกว่านั้น เพราะองค์การยูเนสโกยกย่องท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรม จากเด็กบ้านแตก สู่เส้นทางกวีเอก พระ นักโทษในเรือนจำ จนถึงขุนนางในราชสำนัก นี่คือบทเรียนชีวิตที่มีค่าควรแก่การศึกษาอย่างยิ่ง วันจันทร์เดือน 8 ขึ้น 1 ค่ำปีมะเมีย ตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เด็กชายภู่ถือกำเนิดที่บริเวณด้านเหนือวังหลัง บางกอกน้อย ฝั่งธนบุรี พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่ยังเล็ก เขาจึงเติบโตท่ามกลางความพลัดพรากตั้งแต่วัยเยาว์ แม่ของเขาทำงานเป็นนางนมในพระบรมมหาราชวัง หน้าที่ที่ทำให้เด็กชายภู่ได้ก้าวเข้าสู่ราชสำนักตั้งแต่วัยเยาว์ สมัยเด็กๆ เขาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดศรีสุดาราม แต่เดิมเรียกว่าวัดชีปะขาว เสียงพระอาจารย์ว่าบทกลอนทำให้โลกทั้งใบสว่างขึ้น ครั้งแรกที่เขาลองผูกคำจนไพเราะ ทั้งห้องเรียนถึงกับเงียบกริบ ทุกสายตาจับจ้องว่า เด็กคนนี้หลงรักเสียงกลอนจนเริ่มฉายแววตั้งแต่วัยเด็ก เพียงไม่นาน ลายเส้นหมึกบนสมุดลายไทยก็พาเขาสู่ราชสำนัก เป็นมหาดเล็กหนุ่มในวังหลังที่โปรดปรานบทกลอน และเป็นกวีที่เจ้านายเอ่ยปากชม ภู่เริ่มเป็นที่รู้จัก และไม่นาน ภู่ก็ได้แอบรักนางข้าหลวง ชื่อว่าแม่จัน บุตรหลานของผู้มีตระกูล ความรักต้องห้ามนี้ทำให้ทั้งคู่ถูกลงพระราชอาญาเฆี่ยนและจำคุก จนกระทั่งวังหลังสิ้นพระชนม์จึงได้รับอภัยโทษ ในปีพุทธศักราช 2349 เขาออกจากคุกเดินทางไปเมืองแกลงเพื่อเยี่ยมบิดา และได้เขียนนิราศเมืองแกลง ซึ่งได้พรรณนาสภาพการเดินทางต่างๆ เอาไว้อย่างละเอียด เขากลับเข้ากรุงพร้อมกับได้ครองคู่กับแม่จัน และมีบุตรชายชื่อว่าหนูพัด แต่ระยะเวลาหลังจากนั้นไม่นาน ความรักทั้งสองก็เต็มไปด้วยรอยร้าว สุดท้ายก็ต้องเลิกราจากกัน ในช่วงยุคทองของบทกวีไทย รัชกาลที่สองทรงโปรดปรานศิลปะและการประพันธ์ยิ่งกว่ากษัตริย์พระองค์ใด ในปี 2359 เขาได้รับราชการ เริ่มจากการเป็นอารักษ์ปลายแถว มีหน้าที่คอยรับใช้เวลาทรงพระอักษร ตามเกร็ดประวัติศาสตร์เล่ากันว่า มีเหตุการณ์ให้นายภู่ได้แสดงฝีมือกลอน เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงแต่งบทกลอนในเรื่องสังทอง ติดขัดแต่ไม่มีผู้ใดสามารถต่อกลอนได้ จึงโปรดให้นายภู่ทดลองแต่ง ปรากฏว่าแต่งได้ดีเป็นที่พอพระทัย จึงทรงพระกรุณาเลื่อนให้เป็นขุนสุนทรโวหาร การต่อกลอนของสุนทรภู่คราวนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันทั่วไป ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ เขาเองก็เริ่มแต่งพระอภัยมณี นิทานมหากาพย์ที่กล้าฉีกธรรมเนียมโครงสร้างบทละครแบบดั้งเดิม โดยมีพระเอกผู้ที่ใช้ปี่แทนอาวุธ นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรผู้ที่รำพันรัก นางเงือกผู้โอบอุ้มชีวิตหนีภัย ทั้งหมดนี้เกิดจากปลายปากกาจุ่มหมึกของกวีหนุ่ม ที่เปลี่ยนความน่ากลัวให้เป็นที่น่าสงสาร เปลี่ยนสิ่งเหนือจริงให้กลายเป็นโลกแฟนตาซีของชาวสยาม ยามค่ำในวัง เจ้านายและข้าราชสำนักนั่งฟังด้วยความตื่นตะลึง บทกวีที่ทำให้คนหัวเราะ ร้องไห้ และแม้แต่นางยักษ์ยังถูกสงสาร นี่คือผลงานที่สถาปนาให้สุนทรภู่จะต้องกลายเป็นกวีผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดิน ระหว่างที่รับราชการในปี 2364 สุนทรภู่ต้องโทษจำคุก เพราะถูกอุทธรณ์ว่าเมาสุราทำร้ายร่างกาย แต่เพียงไม่นานก็ได้พ้นโทษ จากพระเมตตาที่ทรงเห็นความสามารถทางด้านบทกลอน ครั้นรัชกาลที่สองปิดฉากลง เสาหลักการอุปถัมภ์กวีก็สั่นคลอน สุนทรภู่หมดสิ้นที่พึ่งพิงในราชสำนัก เขาจึงหันหน้าเข้าหาพระพุทธศาสนา และย้ายไปตามวัดต่างๆ จนกระทั่งสุดท้ายคือวัดเทพธิดาราม รวมระยะเวลาในการครองผ้าเหลืองอยู่นานถึง 18 ปีเต็ม ระหว่างปี 2367 ถึง 2385 ตลอดเวลาที่ได้เดินทางอยู่นั้น เขาไม่เคยหยุดขีดเขียน ในกุฏิเล็กๆ ใต้หลังคาวัด เต็มไปด้วยสมุดไทยที่มีนิราศเกิดขึ้นมากมาย ในปี 2385 สุนทรภู่ก็ได้สึกออกมา โดยมีงานเขียนชิ้นสุดท้ายก่อนลาสิกขาในเรื่อง รำพันพิลาป งานชิ้นนี้สะท้อนชีวิตและความฝัน ช่วงบั้นปลายสมณเพศของท่านอย่างลึกซึ้ง ขณะจำวัดอยู่ที่วัดเทพธิดาราม ในช่วงรัชกาลที่ 3 แผ่นดินที่ไม่ได้โปรดปรานกวีเช่นดังก่อน สุนทรภู่ไม่ใช่ดาวรุ่งอีกต่อไป เขาผูกพันกับสุราและหญิงสาวที่แวะเวียนผ่านเข้ามาในชีวิต ความเจ้าชู้ทำให้บ้านแตก ความเมามายก็ทำให้เสียคน ยิ่งไปกว่านั้น กวีผู้เคยรุ่งโรจน์ในวังหลัง กลับต้องพึ่งพาพรสวรรค์เลี้ยงชีพ เขาแต่งกลอนรับจ้างแลกเงิน หลายบทหลายโคลงสูญหายไปตามกาลเวลา บางนิราศเหลือเพียงเศษซาก ถูกมอดกินบ้างจนไม่อาจอ่านต่อได้ และนี่คือเงามืดอีกด้านของสุนทรภู่ ชีวิตกวีที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอด แต่ชะตากรรมของกวีเอกผกผันขึ้นอีกครั้ง เมื่อถึงรัชกาลที่ 4 รัชสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงโปรดปรานบทกวีของสุนทรภู่ จึงโปรดให้กลับเข้ารับราชการ และพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหาร ตำแหน่งเจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายบวรราชวัง กลับเข้าสู่ขุนนางฝ่ายวังหน้าในปี 2394 ชื่อนี้จะกลายเป็นตำนานคู่กับผลงานของเขาตลอดไป จากนักเขียนที่เคยติดคุก วันนี้ได้กลับมาเป็นกวีในราชสำนักอีกครั้ง นี่คือการฟื้นคืนศักดิ์ศรีที่บอกเล่าว่า พรสวรรค์แท้จริงจะไม่มีวันดับสูญ ระหว่างนั้นเขายังคงเขียนพระอภัยมณีต่อไปไม่หยุด ขณะที่ชะตาชีวิตก็ใกล้จะมอดลงทุกที ปี 2398 สุนทรภู่ถึงแก่มรณกรรมในวัย 69 ปี ได้เขียนเรื่องอภัยนุราชไว้เป็นหนึ่งในผลงานช่วงสุดท้ายของชีวิต เป็นแนวบทกลอนละครสั้นๆ เกี่ยวกับกษัตริย์ผู้ไม่อยู่ในทศพิธราชธรรม และในที่สุดก็จะต้องรับผลของการกระทำนั้น และด้วยความเป็นกวีผู้สร้างสรรค์ผลงานอันยาวนานครอบคลุมถึงสี่รัชกาล เขาจึงได้รับการขนานนามว่ากวีสี่แผ่นดิน ส่วนพระอภัยมณี ผลงานที่สุนทรภู่แต่งต่อเนื่องเกือบตลอดทั้งชีวิต เมื่อท่านได้สิ้นไปแล้ว เรื่องนี้ยังคงอยู่อย่างกระจัดกระจาย บางตอนอยู่ในสมุดไทยเก่าตามวัด บางบทค้างอยู่ในราชสำนัก บางสำเนาคัดลอกเอาไว้ตั้งแต่ครั้งต้องโทษในคุก การรวบรวมจึงไม่ง่าย กวีและนักค้นคว้ารุ่นหลังต้องตามเก็บ ชำระตรวจข้อความ และปะติดปะต่อทีละตอนทีละเล่ม จนได้เป็นแบบฉบับที่รู้จักกันในปัจจุบัน หลายสิบปีต่อมา ในสมัยรัชกาลที่ 5 โรงพิมพ์ช่วยทำให้ผลงานของสุนทรภู่แพร่หลาย พระอภัยมณีที่เคยดังอยู่เพียงในวัง กลายเป็นนิทานที่ชาวบ้านรู้จักกันทั่วไป ผลงานของสุนทรภู่ถูกตีพิมพ์หลากหลายยิ่งขึ้น และในปี 2529 ยูเนสโกยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรม จนชาวไทยขนานนามท่านว่า กวีสี่แผ่นดินอย่างสมศักดิ์ศรี นี่คือชีวิตของสุนทรภู่ที่ขึ้นสูงสุดเป็นกวีผู้ยิ่งใหญ่ในราชสำนัก และลงต่ำสุดเป็นนักโทษในคุกมืด แต่ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เขาไม่เคยหยุดเขียน และด้วยความหลงใหลในบทกวีนั่นเอง ชื่อสุนทรภู่จึงยาวนานข้ามกาลเวลา เป็นหนึ่งเดียวที่คนไทยยังคงจดจำ และโลกทั้งโลกต่างยกย่อง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบันจี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ